Auf w w w punkt decathlon Bindestrich karriere punkt de.
อันนี้ป้ายรถเมล์นะ คะที่สุ อ่านี้โบสถ์ค่ะ
Der Sinn Sommer Sale geht in die heiße Phase.
ค่ะ
Mit Reduzierungen bis zu fünfzig Prozent shoppen Sie jetzt viele Artikel zu heißen Preisen.
นี่ ค่ะวันนี้สุจะไปหาหมอนะคะ
Sinn Aachen, das große Haus der Bekleidung und Wäsche in der Euregio.
ไปหาหมอค่ะ
Mondo Verde in Landgraaf ist wieder da. Spielen, klettern und die Kurve kriegen. Mit Achterbahn, Autoscooter, Wildwasserbahn und vielem mehr.
อันนี้ก็คือ ป้ายบอกนะ คะ ป้ายบอกว่า
Mondo Verde.
Vorfahrt ค่ะ
Weltklasse.
ให้ดูวิวนะคะ ดูวิวรอบๆค่ะ
Sehen lassen, man kann sich immerhin mal wieder raustrauen. Vor allem jetzt, weil der Regen
ไป ergotherapy ค่ะ ไปเหมือนแบบบำบัดอะค่ะ เพราะว่าสุไม่สบายนะสุจะไปบำบัดค่ะ อันนี้ข้างทางนะคะ ข้างทางค่ะ ป้าย Vorfahrt ค่ะ ดูวิวรอบๆนะคะ นี่ค่ะ ทางเมืองนอกจะเป็นแบบนี้อะค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ นี่ขับไม่เกินเจ็ดสิบนะคะ ป้ายเจ็ดสิบค่ะ อันนี้ก็เป็นทุ่ง นี่นะคะ สุจะให้ดูวิวนะคะ อันนี้ป้ายจักรยานค่ะ อืมค่ะ เป็นไงคะบรรยากาศ นี่ค่ะ ให้ดูทุ่งถนนค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ นี่กำลังเดินทางไป นี่ค่ะ บ้านที่เมืองนอกเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นไฟจราจรของที่นี่นะคะ ป้ายสีเหลืองๆนี้เป็นป้ายบอกว่า Vorfahrt ค่ะ ต่อค่ะ นี่นะคะ รอบบริเวณข้างทางค่ะ ที่สุดค่ะ อ่านี่ค่ะ ป้ายที่สุจะไปบำบัดนะคะ ไปนี่ค่ะ นี่ค่ะ สุจะไปบำบัดนะคะ ไป Ergotherapie ค่ะ วิวสวยไหมคะ วิวสวยไหมคะ นี่ค่ะ หน้าสถานที่ที่สุจะไปบำบัดจิตนะคะ Ergotherapie ค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะที่สุจะไปบำบัดนะคะ สุขภาพจิตค่ะ Ergotherapie ค่ะ เป็นตารางบอกนะคะว่าหมอที่เขารักษาอาการต่างๆค่ะ อันนี้สุจะไปชั้นสี่ค่ะ Ergotherapie ค่ะ นี่ค่ะ ที่สุจะไป Ergotherapie นะคะ ไปบำบัดค่ะ โอ้ Regen kann ich gut sehen เนาะ
Richtig.
Im Straßen.
อันนี้ป้าย stop นะคะ ไฟแดงค่ะ อันนี้จราจรที่ประเทศเยอรมนีค่ะ ฝนก็ตกนะคะ มองภาพไม่ค่อยชัดนะคะ เบลอๆหน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นทางจราจรค่ะ ประเทศเยอรมนีค่ะเพอร์พิช
Nee, nicht danach, jetzt.
นี่ค่ะ เป็นไงคะ สภาพอากาศฝนตกค่ะ ค่ะดูต่อนะคะ นี่ค่ะ บ้านเมืองเขาเป็นแบบนี้นะคะ ข้างทางค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นไฟเขียวไฟแดงบ้านเขานะคะ ค่ะ ค่ะ
Nach vierhundert Metern den Kreisverkehr an der ersten Ausfahrt verlassen.
อันนี้ห้าสิบเมตร ค่ะ ค่ะ
Den Kreisverkehr an der ersten Ausfahrt verlassen.
อันนี้ก็ เป็นทาง Kreisverkehr นะคะ ก็คือเป็นทางวงเวียนนะคะ ที่นี่เขาก็จะทำข้าวโพดนะคะ อันนี้ไม่รู้เป็นผักอะไรค่ะ มองไม่เห็นฝนตกค่ะ อันนี้เป็นป้ายบอกทางค่ะ มองไม่เห็น เป็นทางไปมอเตอร์เวย์ค่ะ บ้านเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เนะคะ ค่ะ มอเตอร์เวย์ อ่าเป็น ทางวิ่งธรรมดาค่ะไม่ใช่มอเตอร์เวย์ค่ะ เป็นทางเหมือนบ้านเรานะคะ นี่ค่ะ วันนี้ฝนตกค่ะภาพเลยไม่ค่อยชัดนะคะ อืมนะคะ ดูนะคะป้าย ค่ะ ไฟแดงนู่นนะคะ เอาภัยค่ะ สวยไหมคะ สองข้างทางนะคะจะเป็นต้นไม้อะค่ะที่ขึ้นอยู่สองข้างทางค่ะ นี่คะ บ้านเขานะคะ ค่ะ มาค่ะ
vierhundert Metern den Kreisverkehr an der ersten Ausfahrt verlassen und der Stolberger Straße weiter folgen.
อันนี้นะ คะทางที่จะไปนู่นนะ คะ ค่ะ นี่ค่ะ ทางวงเวียนค่ะ
Kreisverkehr an der ersten Ausfahrt verlassen.
ทางวงเวียนนะคะ เนี่ยค่ะถ้ารถมาเราต้องหยุดก่อนนะคะ นี่นะวงเวียนเมืองนอกจะเป็นแบบนี้นะคะ เอานะคะ <laughs> นี่ค่ะตึกรามบ้านช่องบ้านเขาจะเป็นลักษณะนี้นะคะทุกคนแม่น้ำโอ้ มาค่ะ เบิกนะคะสโตเบิร์กค่ะ ทางไปสโตเบิร์กแล้วนะคะ
Jetzt rechts abbiegen.
นี่ค่ะบ้านเมืองสโตเบิร์กจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะสโตเบิร์กค่ะสโตเบิร์กเป็นเมืองที่แฟนเกิดอยู่ที่นี่นะคะ แฟนสือเกิดอยู่ที่นี่ค่ะ ทางม้าลายนะคะที่ผ่านมาทางม้าลาย ไกลๆนู้นก็จะเป็นรถเมล์ค่ะ รถเมล์เมือง นี่ค่ะเมืองหลวงของสโตเบิร์กค่ะ สโตเบิร์กนะคะ ค่ะ ต่อค่ะ หอนาฬิกานะคะ ฝนตกก็จะมองไม่ค่อยเห็นค่ะ ค่ะ ค่ะ ต่อค่ะ ไปเลยค่ะ ฝนตกนะคะ ภาพไม่ค่อยชัดค่ะ ไฟแดง ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ฝนตกนะคะ ไปค่ะ
Ja, hier hast du einen Regen. Und in Alsdorf scheint die Sonne. Vielleicht. Verkehr.
อันนี้เป็น วงเวียนนะคะ ค่ะ วงเวียนค่ะ ไงคะ ฝนตกนะคะ ฝนตกค่ะ ฝนตกนะคะ ภาพไม่ค่อยชัดเลยค่ะ ฝนตก เอชไวเลอร์ นะคะ อันนี้เมือง เอชไวเลอร์ ค่ะ
Ja.
ซัมเมอร์ค่ะ อัลสตอมนะคะ เมืองอัลดอร์ฟค่ะ ฝนตกมากเลยค่ะ อัลสดอร์ฟฝนตกค่ะ ค่ะ อัลสดอร์ฟนะคะ ดูวิวกันไปก่อนนะคะ รัวๆเลยนะคะ วิวค่ะ มาซื้อของที่เลเวอร์ค่ะ ค่ะ เดินทางกลับบ้านนะคะ ค่ะไปต่อค่ะ ขวามือนี้ป้ายรถเมล์นะคะ มันก็มีข้างทางนะคะ มีป้ายบอกเอ่อขับสามสิบอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีน้ำมันข้างทางค่ะ นี่ก็ทางกลับบ้านแล้วนะคะ พาชมขับเอ่อรถชมถนนที่เยอรมนีนะคะ อันนี้ก็คือทางรถไฟนะคะ ชมวิวไกลๆบนท้องถนนสักหน่อยนะคะ นู่นค่ะเป็นทุ่งหญ้ากว้างๆเป็นข้าวบาเร่ค่ะที่เขาปลูกกันนะคะ ให้ดูมุมกว้างๆนะคะ เห็นไหมคะผู้ชม นี่ค่ะ อันนี้ทางจะกลับบ้านแล้วนะคะ เป็นไงคะสวยไหมคะทุกคน สวยนะคะ ค่ะ นี่ก็ทางเข้าหมู่บ้านแล้วนะคะอัลสดอปค่ะ ให้ดูมุมกว้างๆนะคะ สวยไหมคะทุกคน ก็จะถึงบ้านแล้วนะคะ ทางไปบ้านค่ะ ก็ให้ดูนิดนึงนะคะ หมู่บ้านที่เขาก็จะปลูกกันแบบนี้นะคะ สวยไหมคะ ค่ะ ก็จะปลูกใกล้ๆติดๆติดๆกันเป็นหลังๆแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ อืม ค่ะ ป้ายรถเมล์นะคะ ค่ะ อันนี้ทางก็จะไปบ้านสุนะคะ ดูป้ายถนนข้างทางไปเรื่อยๆนะคะ ซ้ายมือก็จะเป็นโบสถ์เนี่ยค่ะ มองไม่เห็นนะคะ นี่นู่นป้ายรถเมล์นะคะ อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ค่ะ ค่ะ ให้ดูแค่นี้นะคะ เจอกันพบกันใหม่นะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ ให้ดูอีกจักหน่อยนะคะ ค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ให้ดูแค่นี้นะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่ค่ะ